สวัสดีค่ะ ดวงพาตะลอนวันนี้ก็จะพาไปชมคลองสูบน้ำสุวรรณภูมิฝั่งสถานีสูบน้ำออกทะเลนะคะ ข้อมูลว่าเป็นสะพานน้ำแห่งแรกของไทยนะคะ ก็จะสูบน้ำไหลออกทะเลไปทางด้านนู้นค่ะ นู่นค่ะ ออกไปเลยทางนู้นชมอีกครั้งนะคะปล่อยให้ไหลไปลอยลงสู่ทะเล แต่ไม่ได้มาทิ้งรักลงทะเลนะคะ <laughs> ไหลไปทางนู้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีทางเดินข้างบนค่ะ ไหลออกทางนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะไหลออกมาสู่ทะเลทางด้านนี้นะคะ ตรงนี้ก็เข้ามาสุดถนนเลยค่ะ ก็จะเจอวิวดีๆนี้แต่แดดจะร้อนหน่อยนะคะ มองไปทางนู้นก็จะเห็นสะพานคลองตะกก ตรงร้านอาหารขอบฟ้าลาตะวันค่ะ ไว้จะพาไปชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ